5 นาทีสุดท้ายของการบำเพ็ญธรรม อันชีวิตมนุษย์มีเวลาอยู่บนโลกเพียงแค่ที่มีลมหายใจ ดังนั้นจงรู้คุณค่า วันเวลานี้ รู้คุณค่า และถนอมรักษาโอกาสอันดี สร้างบุญกุศลเจริญปณิธาน พร้อมทั้งตั้งใจบำเพ็ญ มิใช่เรื่องล้อเล่น แต่หมายถึงการเกิดพ้นจากห้วงเกิดตายอย่างแท้จริง 5 นาทีสุดท้าย คนใจแคบจะกังวลไปทุกอย่าง คนใจกว้างจะยอมรับและปรับเปลี่ยน คนบำเพ็ญจริงแท้ผ่านเวียนว่าย คนอุทิศดุจดั่งเทียนยอมหลอมตน ศิษย์เจ้าเอ๋ย ปฏิบัติบำเพ็ญให้หลุดพ้นในชาตินี้ หยุดลงซึ่งเหตุปัจจัยแห่งการเวียนว่ายในชาตินี้ ทุกเวลาบุคลากรแห่งฟ้าได้เกิดขึ้น ทุกเวลานำพาผองชนได้อย่างแท้จริง วาระสามปลายกัปแห่งกลียุค ธรรมะและภัยพิบัติลงมาพร้อมกัน ผู้บำเพ็ญปฏิบัติธรรมที่สร้างบุญกุศลในยุคนี้ จะได้รับอานิสงส์แห่งผลบุญมากกว่าผู้บำเพ็ญปฏิบัติธรรมที่สร้างบุญกุศลในอดีตหลายเท่า ฉะนั้นจึงเรียกว่าบุญวาระมงคลสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวาระปลายกัปที่ยังมีเวลาเหลือเพียง5 นาทีเท่านั้น ถึงเวลาเมื่อสงครามโลกครั้งที่3ประทุขึ้น สรรพยานทั้งหลายที่นับไม่ถ้วนจะถูกกวาดล้างทำลาย จำนวนชีวายานจะเพิ่มขึ้นและลดลงอย่างรวดเร็ว ดั่งสายฟ้าแลบ ไม่ว่าจะเป็นวิวัฒนาการหรือความเสื่อมถอย การขึ้นหรือการลง การก้าวหน้าหรือการถดถอยของสรรพสัตว์ล้วนจะเกิดในขณะนั้นทั้งสิ้น ทั้งนี้เพื่อกำหนดความเป็นไปใน 10,800 ปีข้างหน้า และเป็นการสร้างพื้นฐานของเอกภาพแห่งยุคขาว อย่างที่เรียกกันว่า ทุกขณะมีค่าเท่าทองพันชั่ง หรือช่วงเวลาที่คับขันนั่นเอง เมื่อ3 ปีก่อนฟ้าเบื้องบนได้ทรงเมตตาการุณชาวโลก หากใครยินยอมสร้างบุญทานบารมี1 ส่วน ฟ้าเบื้องบนก็จะสนองตอบ3 ส่วน และหากใครมีความพยายามสามารถบำเพ็ญสั่งสมบุญทานบารมีได้3 ส่วน ฟ้าเบื้องบนก็จะสนองตอบให้เต็ม10 ส่วน 3 ปีต่อมาจากนี้ หากเจ้าสามารถบำเพ็ญปฏิบัติธรรมและสร้างบุญกุศลได้1 ส่วน ท่ามกลางมหันตภัย ฟ้าเบื้องบนจะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ประทานวาสนาแห่งรังสียานให้เจ้า 1,000 ส่วน และหากเจ้าสามารถบำเพ็ญสั่งสมบุญกุศลได้10 ส่วน ฟ้าเบื้องบนก็จะเพิ่ม รังสีญาณให้เจ้าได้รับบุญวาสนา 10,000 ส่วน นี่เป็นความล้ำค่าที่ได้มาโดยไม่ต้องลงแรงอะไร อีกยังเป็นบุญปัจจัยแห่งฟ้าที่หลายหมื่นปีมายากผ่านพบ ซ้ำยังเป็นโอกาสทองแห่งบุญวาระมงคลสมัยอีก แต่ทว่าชาวโลกยังหลับไหลไม่รู้ตื่น ยังไม่รู้วิริยะบำเพ็ญ ซ้ำยังจะรีรอโอกาสอีกนานเท่าไหร่ หากปล่อยเวลาผ่านไปวันๆ โดยเปล่าประโยชน์ พลาดบุญวาระมงคลสมัยนี้แล้ว ก็ต้องกล้ำกลืนเสียใจตลอดชั่วกาลนาน ฉะนั้นผู้มีญาณทัศนะที่กว้างไกล หวังว่าเจ้าจะไม่สูญเสียบุญวาระมงคลนี้ไป อย่าให้ใจกับมารทดสอบทั้งหลายอุปสรรคทั้งปวง และความลำบากตรากตรำทั้งมวล หรือแม้แต่เปลวไฟที่ลุกโชนทั้งสิ้น จงคงมั่นด้วยวัชรจิตที่แกร่งกล้า เร่งรุดหน้าบำเพ็ญเพียรใจหนึ่งใจเดียว สร้างเสริมคุณธรรม ตั้งจิตตั้งปณิธาน ปลูกสร้างบุญทานเพื่อธรรมยาน คืนสู่อนุตตรภูมิแดนนิรวาน อิสระไร้พันธนาการตลอดไป เช่นนี้เรียกว่า กล้ำทุกข์ท่ามกลางความทุกข์ จึงจะเป็นยอดคนเหนือคน ฟ้าเบื้องบนได้ประทานรังสีญาณหลายเท่าแก่ผู้บำเพ็ญปฏิบัติที่สร้างบุญกุศล ชีวายานจำนวนมากนี้มาจากไหนเล่า เจ้าทั้งหลายไม่ลองย้อนไปดูสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองในอดีตบ้าง หรือที่ยานชีวีทั้งหลายถูกฆ่าทำลาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่เกณฑ์วาระได้ดำเนินมาก้ำกึ่งระหว่างบรรจบการมะเมียและมะแม ซึ่งเป็นการแห่งความวิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับตาลปัตรและมีสรรพสิ่งรวมทั้งยานชีวีที่ถูกเก็บกลับคืนสู่กลุ่มรังสีญาณ ล้วนรวมสถิตอยู่ในท้องพระคลังของเบื้องบนทั้งสิ้น ต่อจากนี้ไปสงครามโลกครั้งที่สามจะปรากฏต่อหน้า ไม่กลัวว่าฟ้าเบื้องบนจะไม่ดลใจไม่เพิ่มวาสนาแห่งรังสีญาณ หรือไม่นำทางสู่มันคา แต่กลัวเพียงเจ้าทั้งหลายยังไม่ยอมบำเพ็ญ ปฏิบัติไม่ยอมสร้างบุญสร้างกุศล และไม่ยอมที่จะสำเร็จเป็นพุทธอริยเจ้ามากกว่าที่กล่าวมานี้ เป็นพระประสงค์ของฟ้าเบื้องบนที่ต้องการอย่างยิ่งในการสรรสร้างและบรรลุโลกแห่งเอกภาพในเร็ววัน ดังที่กล่าวเป็นปริศนาธรรมว่า3 ปีบรรลุ ฉะนั้นจะไม่ขอเอ่ยถึงบุญผู้บำเพ็ญปฏิบัติที่ไร้ปณิธานขาดความมุ่งมั่น แต่จะขอกล่าวเฉพาะผู้บำเพ็ญปฏิบัติที่มีปณิธานความมุ่งมั่น ให้รีบเร่งละวางตัดใจเสมอต้นเสมอปลายให้ถึงที่สุด ขจัดขวากหนามข้างหน้าให้หมด เอาชนะมารอุปสรรคทั้งหลาย รู้ซึ้งในความหมายของการบำเพ็ญ ในการนี้ประธานาธิบดีซุนยัตเซนเคยกล่าวว่า เมื่อวิถีธรรมลงโปรด ความเสมอภาคก็จะบังเกิดบนพื้นปฐพี อาศัยธรรมะกอบกู้โลกหน้า สรรสร้างอริยกิจแห่งโลกเอกภาพ พยายามฝ่าฟันจนถึงที่สุด 5 นาทีสุดท้ายนี้เป็นช่วงสุดท้ายของการบำเพ็ญธรรมที่จะกำหนดทิศทางสู่ความสำเร็จหรือความล้มเหลว 5 นาทีสุดท้ายนี้จะตัดสินว่าเจ้าชนะหรือแพ้ในการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม จงอย่าพลาด จงอย่าพลาดเด็ดขาด กระทำความดีต้องไม่รีรอใคร รีบเร่งไขว่คว้ารังสีญาณอย่ามัวช้า 5 นาทีสุดท้ายนี้หากขาดความเพียรพยายามไม่สามารถทนต่อความลำบากหรือการถูกปลักปลำได้นอกจากคุณงามความดีที่สร้างสมมาจะมาลายหายไปแล้ว ยังทำให้ความวิสุทธิของธรรมยานซึ่งเป็นรังสีญาณที่ล้ำค่าต้องพลอยอับแสงและถูกพันธนาการอีก ขอเอาใจช่วย จะขอเอาใจช่วย ที่สำคัญต้องประคองรักษาธรรมะอย่าให้สูญหายไป ปัจจุบันมหันตภัยได้คลืบคลานเข้าคุกคามแล้ว ปราการด่านมารทดสอบมีหลากหลายสารพัดด่าน เพียงไม่ระมัดระวังก็จะพลัดตกสู่เหวแห่งนรกหมื่นขุม ยากได้พลิกกายเกิดกายาอีก ซ้ำยังทำให้บรรพชนและลูกหลานต้องพลอยตกระกำถูกทำลายล้างอีก อันตรายแสนจะอันตราย ขณะนี้ฟ้าเบื้องบนได้ประกาศเลือกเฟ้นเมธีชน และแฝงอำพรางฉุดช่วยกัลยาณชน ทั้งนี้อนาคตของสานุศิษย์ผู้บำเพ็ญทั้งหลาย จะถูกพิพากษาตัดสินในระหว่างการทดสอบครั้งใหญ่ทั้ง3ครั้งด้วยกัน จะมีสารพัดมารทดสอบอุบัติขึ้น รวมทั้งปรากฏการณ์ต่างๆนานา จึงยกมาบอกกล่าวเพียง 1-2 ประเด็น เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันอย่างเข้มงวด การทดสอบครั้งใหญ่ เป็นเตาหลอมแห่งฟ้าดินตั้งแต่เทพเทวาแห่งตะวันเดือนดาวในระบบสุริยจักรวาลที่อยู่เบื้องสูง ตลอดจนภูตผีปีศาจแห่งนรกภูมิที่อยู่เบื้องล่าง รวมทั้งสรรพสิ่งสรรพชีวิตล้วนอยู่ภายใต้ขอบเขตของการทดสอบทั้งสิ้น ยิ่งกว่านั้นหนี้เวรกรรมแต่ปางก่อนที่ทับถมกันมาประกอบกับอารมณ์อุปนิสัยที่ปลูกฝังในอดีตเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะให้รูปกายได้รอดพ้นจากมหันตภัยร้ายได้อย่างไร โชคดีที่เจ้าได้รับมหาธรรมฟ้าเบื้องบนได้เบิกทางสว่างให้แก่เจ้า ให้เจ้าได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ทั้งนี้ทั้งนั้นหนทางการปฏิบัติอยู่ที่มนุษย์แต่หนทางแห่งธรรมยานขึ้นอยู่กับฟ้าเบื้องบน จะสำเร็จทำได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่ที่ว่าเจ้าจะเดินหรือไม่เดิน และอยู่ที่ต้องเดินไปด้วยตนเองไม่ใช่สักแต่พูดเท่านั้นเอง ลองดูกระแสโลกาภิวัตน์ในปัจจุบัน ฟ้าดินได้ปรากฏนิมิตให้เห็นจิตใจมนุษย์เหี้ยมโหดโลกสับสนวุ่นวายจากสรรพการเช่นนี้จึงไม่ยากที่จะคาดเดาถึงเคราะห์ภัยร้ายดีที่จะเกิดขึ้นได้ วิถีอนุตตรธรรมกล่าวถึงยุคสามปลายกัป พระเยซูคริสต์ตรัสว่าวันโลกาวินาศนิกายคาทอลิกพูดคำว่าฟ้าสิ้นดินสลายทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในหมู่นักดาราศาสตร์หรือในแวดวงผู้มีชื่อเสียงลือนามทุกฝ่ายต่างอกสั่นขวัญแขวนเกรงว่าจะไม่สามารถผ่านด่านมหันตภัยร้ายนี้ไปได้ บ้างวิตกกังวลถึงกับต้องจบชีวิตไปก่อนก็มีมากมาย ทว่าศิษย์อนุตตรธรรมอย่างเราจะไม่ตื่นตระหนกตกใจเป็นอันขาด ในขณะนี้พายุแห่งการทดสอบครั้งใหญ่ได้โหมกระหน่ำเข้ามา มีการสอบรูปธรรมสอบนามธรรมสอบราบรื่นสอบขัดแย้งสอบปรากฏ สอบอำพรางฟ้าสอบดินสอบคนสอบครอบครัวสอบพ่อแม่สามีภรรยาบุตรธิดาพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวพี่สะใภ้น้องสะใภ้ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหมดนี้ล้วนมีส่วนร่วมทดสอบแม้กระทั่งลาม้าวัวแพะสุนัข หมูไก่ รวมไปถึงสิงสาราสัตว์บนบกและสัตว์ปีกบนท้องฟ้า สิงร่างมาทดสอบหากใครมีหนี้บาปหนี้เวรเหล่าภูตผีวิญญาณบาปที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรก็จะเฝ้าติดตามรังควานคิดบัญชีให้ถึงที่สุด ยังกล่าวอีกว่าสำหรับผู้ที่ไม่ถือศีลกินเจกินเขา8ตำลึงก็ต้องใช้เขาครึ่งชั่ง แม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่มีใครยอมใครนอกจากนี้ยังมีคำกล่าวที่ว่า คิดคิดคำนวณบัญชีดูเพียงอนูก็ไม่ยอมปล่อย ในวาระสุดท้ายวาตภัยอุทกภัยอัคคีภัยรวมสามภัยจะทำลายล้างโลกให้สามารถอย่างรู้หรือ ใครสามารถรอดพ้นได้หรือ สภาพการที่เห็นกันมากในขณะนี้ คือภัยธรรมชาติจากฟ้า โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ความอดอยากหิวโหย ความแห้งแล้ง สงครามภัยพิบัติ โรคเจ้ากรรมนายเวร ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ราบรื่นดังปรารถนา ซ้ำร้ายผู้ปฏิบัติธรรมที่สละกายพลีชีพเพื่อธรรมะ ยังมีให้เห็นอยู่ต่อเนื่องทั้งนี้ ศิษย์อนุตตรธรรมผู้บำเพ็ญควรหมั่นสำนึกรู้ว่าเจตนาเดิมของเราคือการบำเพ็ญธรรมญาณแท้ รูปกายที่เสียหายจะไม่ทำลายธรรมญาณแท้ ฉะนั้นหากในใจมีกตัญญูตาธรรม ภราดรธรรม ภักดีธรรม สัตยธรรม จริยธรรม มโนธรรม หิริธรรม และโอตตัปปะธรรมแล้ว ก็เท่ากับว่าธรรมญาณแท้ยังดำรงอยู่ ต่อให้จะสูญเสียกายเนื้อในรูปแบบใดก็ตาม ล้วนไม่มีผลเกี่ยวเนื่องกับธรรมญาณทั้งสิ้น หากพบกับการทดสอบแล้ว ปณิธานเดิมยังไม่แปลเปลี่ยน ถึงจะเรียกว่าได้ถวายสัจจาความจริงใจอย่างแท้จริง แต่หากมีคนมาขู่เข็นบังคับให้ทุศีลใจแตก หรือบังคับให้ลบล้างทำลายธรรมะ ผิดต่อศีลธรรมจารีต บังคับให้ลงบันทึกยอมจำนนรับผิด หรือบังคับให้เปิดเผยไตรลักษณ์ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเจตจำนงของฟ้าเบื้องบน ในการอาศัยคนมาเพื่อมาทดสอบ ทั้งสิ้น ลองมาทดสอบเจ้าว่ามีความจริงแท้แค่ไหน มีความศรัทธาเพียงใด จะแปลเปลี่ยนปณิธานเดิมหรือไม่ วิถีอนุตตรธรรมลงโปรดสู่โลกด้วยจุดมุ่งหมายที่ต้องการกล่อมเกลามนุษย์ ให้ใฝ่ในความดีด้วยเหตุนี้ ธรรมะนี้จึงไม่ข้องเกี่ยวกับการเมือง ไม่มีองค์กร ไม่มีพรรค ไม่มีผลพวง ไม่มีการแบ่งแยก และไม่มีการจับคู่ ฉะนั้นหากมีคนใดเข้ามาขัดขวาง หลอกล่อหรือข่มขู่ บังคับ ล้วนจัดได้ว่าเป็นมารร้ายที่คอยทำลายธรรมะสิทธิอนุตตรธรรม จึงควรกำหนดปณิธานที่แน่วแน่ที่ว่า ความร่ำรวยสูงศักดิ์มิอาจทำให้หลงระเริง ความยากจนต่ำต้อยมิอาจทำให้พลิกผัน ความมีอิทธิพลอำนาจมิอาจทำให้ยอมจำนน ทั้งนี้เพื่อมารับมือกับสถานการณ์ในปัจจุบัน แต่ถ้าจิตใจเรรวนที่จะกระทำให้คุณงามความดีที่สร้างสั่งสมมา จะละลายไปตามสายน้ำแล้ว ยังทำให้ต้องตกสู่ห้วงนรก พร้อมทั้งบรรพชนลูกหลานที่ถูกทำลายอีก กลัวที่สุดก็คือยังมีเจ้ากรรมนายเวรที่คอยจองเวรจองกรรม คอยทำให้สติฟั่นเฟือน ไม่เป็นตัวของตัวเอง จนในที่สุดต้องทำร้ายสังขารตัวเอง นอกจากนี้แล้วยังมีการว่ากันว่า ประตูผีได้เปิดแล้ว หนี้บาปเวร60,000 กว่าปีที่สร้างมา ถึงคราวต้องคิดคำนวณให้ชัดเจน เป็นหนี้ชีวิตก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิต สร้างเวรก็จะถูกจองเวร ใครกล้ารับรองว่าตัวเองปลอดจากหนี้เวร ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือการหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ชำระชดใช้ให้มากที่สุด เพื่อกอบกู้จิตแห่งฟ้า เช่นนี้เคราะห์ร้ายจึงจะกลายเป็นดี และอุปสรรคก็จะเปลี่ยนเป็นสิริมงคลเอง แต่หากมีลัทธินอกรีต มิจฉาศาสตร์ หรือพวกที่ตั้งตนเป็นบรรพจารย์ปลอม ปล่อยพระองค์การสวรรค์มาหลอกล่อเจ้า เสนอผลประโยชน์งามๆให้เจ้าได้สิ่งตอบแทนมากมาย อาศัยธรรมแอบแฝงอยู่ในธรรมะเช่นนี้ จิตใจของเจ้าหวั่นไหวไม่ได้ จะไปร่วมพรรคไม่ได้ หากเจ้าคล้อยตามก็จะตกหลุม ผีไม่สามารถฟื้นคืนได้ ถ้าเขาเหล่านั้นอาศัยอิทธิพลอภินิหารมาทดสอบเจ้า เจ้าต้องมีวิธีในการรับมืออย่างดี หากเขาคอยติดตามรังควานเจ้าทุกขณะ เจ้าก็โต้ตอบด้วยความมีอัธยาศัยที่ดี มีมารยาท สนองเขาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ขอเพียงให้อยู่ในเกณฑ์ไม่ทำลายธรรมะ ไม่ขัดต่อปณิธานความมุ่งมั่น และไม่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามพยาบาทคับแค้นใจ ให้แก้ไขสถานการณ์ด้วยความสมบูรณ์ จึงจะแสดงให้เห็นว่าธรรมะนี้วิเศษและสูงส่ง มองดูในปัจจุบันสงครามทำลายล้างประทุขึ้นทุกวัน บ้านเรือนจะรักษาไว้ได้อย่างไร ทรัพย์สินเงินทองใครจะกล้ารับประกัน ทางที่ดีควรอาศัยโอกาสทองที่มีอยู่นี้ ฉุดช่วยเหล่าเทพเทวาให้มาก เพราะว่าเหล่าเทพถ้าได้รับการเบิกจุดก็จะหลุดพ้นคืนสู่อนุตตรภูมิ ประทับกลับสู่อรหันตมรรค ตอนนี้หากเจ้าทั้งหลายฉุดช่วยเหล่าเทพในยามวิกฤต เมื่อภัยพิบัติมาถึงเหล่าเทพทั้งหลายก็จะมาช่วยเจ้า ลองคิดดู การฉุดช่วยนี้จะไม่สูญเปล่าเป็นแน่ เช่นนี้ไม่ใช่เท่ากับเป็นการเอาของไร้ค่าไปแลกสิ่งของที่สูงค่าหรอกหรือ ส่วนบ้านเรือนทรัพย์สมบัติ เงินทองตั้งแต่อดีตจวบจนอนาคต รวมทั้งชีวิตด้วย ลองพินิจพิเคราะห์ดูว่ากำหนดด้วยตนเองได้หรือเปล่า พุทธะสร้างโอกาส อริยะรักษาโอกาส ผู้เขาพลาดโอกาส จงวิเคราะห์คำพูดประโยคนี้ให้ดีๆ ศิษย์อนุตตรธรรมในอาณาจักรธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้สร้างบุญกุศล ที่เคยพลาดโอกาสไป จงสำนึกขอขมาที่ผ่านมา อย่าได้แต่เพียงทอดถอนใจ จะทำให้ไม่เพียงสูญเสียทรัพย์สิน ซ้ำยังเป็นการทวีบาปเวรให้กับตนอีก ช่างน่าเสียใจช่างน่าเวทนาจริงหนอ 5 นาทีสุดท้ายจงจับมืออาจารย์ไว้ให้มั่น จงอย่าหวั่นต่ออุปสรรคขวางกั้น จงบำเพ็ญย้ำเตือนซึ่งกัน จงสร้างความเข้มแข็งนั้นขึ้นด้วยตน หากน้ำตาจะหยาดหยดจงหยดหยาด ส่งวิปลาสจะปลุกปลอบอบกอดเจ้า หากงานฟ้าไร้ผู้คนมาแบ่งเบา อาจารย์เจ้านี้จะช่วยแบกคานหวังว่าเจ้าจะช่วยแบกคาน แบ่งเบาภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดำเนินฉุดช่วยยาน จนนาทีสุดท้ายของชีวิตการบำเพ็ญธรรม โชคดีนะศิษย์รัก